ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สามเอียวยามเย็นนะครับ วันนี้ ผมนำพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็เจ้าตัวนี้จะชื่อเจ้า สาสเต็ปนะครับสาสเต็ปนี่ก็ แชมป์ซีแสนซีนะครับหนึ่งไฟแล้วก็ ไฟแรกหกหมื่นหกแล้วก็ไฟสองซีแสนซีนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็น คู่เกิดเจ้าสาสตาฟนะครับค่าตัวล้านห้าที่ แบ่งลูกค้าที่อินโดไปทำ พัฒนานะครับ นี่คือเจ้าสาสเต็ปนะครับ ก็เอามาให้ เพื่อนๆได้ชมสภาพปัจจุบันนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากสีซ่าดำนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ชนแน่นนะครับ ชนประกบนึบนะครับหัวกลางหลังแล้วก็ แข้งสโลว์นะครับจิตใจเหนียวแน่นนะครับ ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้า นำโชคนะครับนำโชคบวกสาสามชั้น ตอนนี้ลูกๆนำมาซ้อมชุดแรกก็ถือว่าพอใจมากนะครับ ผมถ้าจะให้ลูกร้ายอีกหนึ่งข้อนะครับ ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามเจ้าสัตว์สเต็ปด้วยครับผมขอบคุณครับ